โห ในอันน้อยๆ นี่ 200 อันนี้อันใหญ่นี่ 300
300
เออ อันใหญ่นี่ 300 อันน้อยนี่ 200
ดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ไม่รู้ครับ
เราจะไปเที่ยวม่อนแจ่มกันนะคะ ก็คือไม่เคยไป
ผมหิวข้าวครับผม
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายทางแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่ามันจะสวยไหม ตอนนี้ประมาณเดือน
มือเป็นอะไร
พฤศจิกายน
มือคุณเป็นอะไรคุณพิม
ตอนนี้ประมาณเดือนพฤศจิกายนเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็
ครับผมแม่
จะเข้าไปดูว่าจะน่าเที่ยวและสวยมากแค่ไหนนะคะ
คนจะนักมอกใดก็ต้องไปดูนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน ไปกินคะ
อ้าว ไข่โตฮะ
ทำไมไม่กินที่ร้าน
กลัวโควิด
กลัวโควิดก็เลยซื้อขึ้นมากินบนรถนะครับทุกคน
ครับผม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วม่อนแจ่ม <laughs> ก็สวยดีครับ พูดถึงแบบมันสวยเนาะ เป็นไงบ้างคุณ Pim pimwipa
ก็เมื่อกี้ฝนตกแล้วตอนนี้ก็คือแดดออก เราจะพา
ก็มาดูอ่ะโอเคเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ อะไรนะ เนี่ยอะไรนั่นอ่ะ
ไปชมวิว
เออสามแยกบ้านใหม่นะครับ ถามว่าสามแยกบ้านใหม่เนี่ย ไม่รู้ครับ
อุ้ยดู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 ข้างหลังดูข้างหลัง
อ๋อโอเค
สวยนะ
ไวน์องุ่นเหรอครับ
จะโตตรงนี้ฮะ
ไวน์องุ่นเหรอครับ
ไม่อายหนูเลยไม่ดี น้ำสตรอเบอรี่ไว้สตรอเบอรี่มีหลายอย่างเลย
เขาขายขวดเท่าไหร่นะ
ขอในอันน้อยๆนี่200อันนี้อันใหญ่นี่300
300
เอออันใหญ่นี่300อันน้อยนี่200เจ้าเขียนนี่200เอา อย่างนี้นี่250
อ๋ออันนี้มันต้องแช่เย็นตลอดไหม
เออใช่นี่ตรงนี้ กินก็ได้นะกินก็นี่อยู่นะต้องใช่ไหม
ชิมฟรีเหรอครับ
กินก็ได้นะกินก็ได้
ลองชิมดูก็ได้
เออต้องกินก็ได้
ไวน์องุ่นนะครับ
ไม่สนใจเหรอสักขวดไหม
ก็ว่าอยู่ <laughs> มันเราไม่มีตู้เย็นอ่ะจะเก็บไว้ยังไง
ได้
ขอบคุณครับ
เออเนี่ยอันนี้นี่อันนี้เอออันนี้อันนี้
อันนี้องุ่นใช่ไหมครับ อืมอร่อย หวานเลยอ่ะ
เอาเปล่า
เพราะว่า
เอาไหม
<laughs> 300อ่ะ อันนี้ต้องแช่เย็นไว้ตลอดหรือเปล่าครับ
ฮะ
ต้องแช่เย็นไว้ตลอด
เออผมใช่แล้วนี่ผมใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อถ้าสมมติผมซื้อไปเนี่ยไม่ต้องแช่เย็นก็ได้ใช่ไหม
เออไม่ต้องใช้ก็ได้
กินทั้งหมดวันเดียวเลย
เออไม่ต้องใช้
เก็บได้นานไหมครับ
เออแกได้แกได้แกได้แก
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นหนึ่งกี่
ลิ้นจี่
เออหนึ่งกี่
นี่ลองชิมลิ้นจี่ไหม
ไม่เอากินเลยแค่จะเอาก็ซื้อเลย
หวานแล้วเหมือนน้ำผลไม้เลย
ผลไม้นี่อย่างนี้
อืม
เอาเปล่า
ได้
ถ้าเอาจะโอนเงินให้
ผลไม้นี่อย่างนี้
โอนได้นะเอ้ย
แกอันนี้ได้ ในผลไม้ลูกกูเจ๊ใน
เก็บร่มค่ะเก็บร่ม
นี่ลูกกูเจ๊ในละ
อืมอันนี้ก็อร่อย
เอออะไรขนาดนี้ตัวนี้นะ
<laughs> อะไรครับ
อะไร
อันนี้สตรอเบอรี่
แต่สมบัติเนี่ยกินนี่นะ
เดี๋ยว เมาวันนี้
มาม่ามาม่ามาม่า
ไม่เมาหรอก
กินนี่มาม่าเรากินนี่ลูกกูเจ๊ได้
อ๋อ
เก็บร่มหน่อยถ่ายไม่สวย
มาอันนี้สตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่มันจะหวานแต่อันเนี้ยมันจะเปรี้ยว
เอาไหม
นั่งอยู่นี่นั่งบุดิ เขียนนั่งบุดิ
อ๋อ
แบล็คเบอร์รี่
เขาว่าตัวนี้ตัวนี้อันนี้นี่ตัววางอันนี้ ตัวฝา
อันนี้300
เออนี่300ตัวนี้ 200
งั้นเอา300นี่ไปขวดได้ไหม
ได้อะพี่
เก่งเก่งตัวนี้
อ๋อ อ๋อลองก็ได้
เก่ง ลงนั่งบุดิ
อันนี้
อะไรอร่อยองุ่นอร่อยไหม
ได้ด้วย
องุ่นมันสองปิ๊บเลยนะครับ
ตัวที่ตัวไหนไหว
รสดีหน่อยปอองุ่นอะคิดว่านะ
ฮะ
ชิมทุกรสนะคะ
องุ่นอะไร
เก่งตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เลย
พอแล้วครับ
ตัวนี้แหละ
อันนี้เหมือนเดียวกันเลย
มันต่างกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวนี้นี่ตัวอย่าง
อ๋อ เดี๋ยวนะไอ้องุ่นอันแรกเนี่ยนะ
อะไรนะ
ตัวแรก
ดูดิ ตัวนี้อ่ะ เจ๊มาเจ๊มาไม่ได้กัน
ไปไหน
ก็ไปหาอะไรดูครับเพราะว่า
เมาค่ะ
มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรจะพูดอะก็มันก็หันเอี้ยครับผม แต่เอาตรงๆอันนี้แบบตอแหลเลยนะ ถ้าฮือวิวฮือเยอะกว่า คะแนนวิวสวยงาม ดีเลยแหละเนาะ แต่มันควรจะมีแบบ ที่รองรับสำหรับคนที่เปิ่นแบบ
ไม่ได้นอน
ไม่ได้ มานอนอะ โอเคสรุปก็คือไปผิดที่มา สนุกสุดๆ
ขอมีที่จอดรถให้ด้วย
ถนนอันนี้ก็โอเคใช่แล้วก็ถนนก็ <laughs> ลาดดินแดงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันไม่รู้มันจะเจออะไรบ้างอันนี้คือแบบเรียลจริงๆเราไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนเลยเนาะ
ใช่ก็คือหาดูข้างหน้ามีที่ไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ทุกคนดู
โอเค โอเคโอเค
อาจจะไปดูดอกไม้ แล้วก็จะแวะถ่ายรูปด้วย
ใช่ โอเคเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ไร่ดอกนะครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนี่สวยงามมากนะครับ คุณพิมพ์ เฮ้ยฮัลโหล สวยงามมากนะครับ แต่มันยังออกไม่หมดเนาะ ดอกมันยังออกไม่หมดเพราะว่า เขายังไม่ได้ปลูกเพิ่มนะนี่ เป็นไงบ้างครับ ดูวิวข้างล่าง นี่ มา
ไปไหน
หาจุดชมวิวครับ
สวยไหม
ตรงนี้ครับ
เมื่อกี้อ่านว่าอะไรนะป้ายเมื่อกี้
ห้ามมุดหน่อไม้ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ
ต้นไหน
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นก้อนเมฆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับระดับก้อนเมฆนะครับคือถ้าผมเดินไปตอนนี้ก้าวข้ามก้อนเมฆได้เลยทุกคน เก่งเกิน
ขี้หมู ดูดินที่นี่สิเธอ
นี่ฮะ กุ้ยช่ายฮาวาย
ไหน
เฮ้ยตุ่ม ทำไมเป็นฮาวายทำไมต้องเรียกว่าไชนีส จุดนี้โอเคสวยค่ะ เลิศมาก
ไม่ใช่อะไรนะคนถ่ายก็ร้อนเหมือนกันนะตอนนี้
แต่ร้อนอ่ะคุณถือ
โอ้น่ารักอะ
อุ้ยมานี่มานี่ พี่เขาไปแล้ว ไปแล้ว
อยากเล่นนะ
วันนี้เล่นไหม
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอากลัว
ลองไหมมิ
กลัว
ลองดูไหม
กลัว ไปหาถ่ายรูปดีกว่าปะ
อาจจะไม่เจ็บก็ได้เรา
ถ่ายรูปถ่ายรูปเปล่า ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม อาบแดดอาบแดด
อาบแดดครับ
ถ่ายรูปตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ดอยม่อนแจ่มนะคะ
ก็นี่เป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับ ไม่ถ่ายหน้ากูด้วยประเด็น
เยอะมาก อะไรนะอะไรนะ
เขินเลย เขินเลยกู
อะไรนะ
อยู่ที่สวนสตรอเบอรี่ครับ
แล้วหน้าคุณหายไปไหนเนี่ยดำไปหมดเลยนะ
ผม ไม่กล้าสู้หมอกครับ เดี๋ยวผม หนาวตายครับ อันนี้นะครับก็นี่ค่าบริการ 20 บาทสำหรับใครที่จะเข้ามานะครับ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากนะครับ อันนี้คือผลมันนะฮะ <laughs> ลูกประมาณเนี้ยครับ มีที่ม่อนแจ่มที่เดียว ทีนี้คาเฟ่เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันมีทางเดินลงไปถึงนู่นเลยอะ คาเฟ่น่าสนใจมาก อันนี้คือเหยี่ยวจริงนะครับเนี่ย
นี่เหรอ ของจริงเหรอชื่ออะไรชื่ออะไร
จริง น้องม่อนจุง <laughs> เขินว่ะเหี้ย อายเลยมุกเนี่ย ป้าย
ตรงนี้ก็คือที่แบบสวนดอกไม้เดี๋ยวถ้าแบบหนาวกว่านี้อย่างเงี้ยตรงนี้จะสวยหมดเลย
เหรอ
ใช่แล้วตรงนู้นก็คือแบบเหมือนเป็นที่พักเป็นโดมให้นอนเงี้ยแนะนำถ้ามาก็คือนอนน่าจะดีกว่าเพราะว่าได้บรรยากาศด้วยแล้ว
อืม จริง
กับข้าวนี่เยอะแยะมากเลย
อืม
ดูสิ
อะไร
เยอะมาก ที่พัก ดูเห็นรถไหม
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน รอบนี้ต้องบอกว่ามาอย่างเชิง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราน่าจะมาทำคลิปนอนที่ม่อนแจ่มหนึ่งคืนเย
ทำคลิป กินเบี้ยร์กัน
ตอนนี้ก็คือเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปหาอะไรกินยังไม่ได้หา เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินข้างล่างแต่ว่าวันนี้พอจะกลับแล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยวครั้งหน้า อาจจะมาอีกครั้งหนึ่งมานอนมาอะไรแล้วก็
ใช่ นี่เดี๋ยวน่าจะมาโซนนี้นะครับถ่ายให้
มาโซนที่แบบเป็นโดมนี่เนาะ
เพื่อนๆดูวิวหน่อยครับผมให้เพื่อนๆดูวิว
อืม
โอเค
สวยงาม
สวย สวยนะ
สวยแต่ไม่เห็น
อันนี้นะครับมาอุดหนุนคุณป้าขายไวน์ตรงนี้ได้นะครับนี่ ไวน์องุ่นนี่
นะคะ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
เมื่อกี้ผมชิมตรงนี้แหละ
ใช่ คือเป็นตรงนี้คือที่พักเยอะมากเดี๋ยวนี่ตรงเนี้ยสนใจตรงนี้ไว้
เนี่ย ตรงนี้นี่เลงอะไรนะอิงดาวเนี่ย แต่เขาก็มาพักนี่เยอะนะเนี่ยม่อนอิงดาวเนี่ย
ไม่ใช่ลงทางนู้นหรอ
หรอ
อะไรครับก็เดี๋ยว ยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็รอดูกันด้วยนะคะบ๊ายบาย